สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกคือเก่าค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 27 เนาะค่ะ เป็นวันศุกร์ที่ 27 เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางลาวพัฒนา มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งออกเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของเจ๊อุ๋ยค่ะ ของเจ๊อุ๋ยวันที่ 25 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ 25 ที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าไป ตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆ เนาะ 32 แบบบ่ต้องได้กลับเนาะค่ะ มีบ่น้อ FC เจ๊อุ๋ยที่ติดตามที่พิจารณาเบิ่งของเพิ่นเนาะ ของเจ๊อุ๋ย เบิ่งประวัติจักหน่อย หลุดไปค่ะ 23 23 หลุดเนาะ 20 เข้าไปตัววิ่งรูดอยู่ค่ะ หลุดไป วันที่ 25 เข้าตรงๆ เนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ธรรมดา เป็นเพียงแนวทางเนาะ ใครจะตามต่อก็เตรียมแคปหน้าจอค่ะ กับเจ๊อุ๋ย เก็บไปพิจารณา 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลงเนาะค่ะ เบิ่งไว้ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นลาวพัฒนาเจ๊อุ๋ยให้มา 2 กับ 5 ค่ะ 2 กับ 5 สองตัว 25 26 56 57 ค่ะ เปิ้นก็จะมี 22 55 สามตัว สามหาง 256 526 257 วันที่ 27 สองตัวสองหางค่ะ 25 52 สายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นที่ 2 กับ 5 เนาะ เด่นท่อกันที่เพิ่นวงกลมไว้ สามตัวหนึ่งหางค่ะ 257 เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ยเนาะ ใครจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ย แคปหน้าจอ เอาไปลุ้นกันเนาะค่ะ ไปพิจารณา ชอบก็จัด กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ต่อไป ต่อไปเป็นของตาบรรทัดเนาะค่ะ ของตาบรรทัด วันที่ 25 เพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ ตาบรรทัด กราบขอโทษขออภัย ที่ของเพิ่นบ่เข้า นี่วันที่ 23 เพิ่นเข้าไปอยู่ค่ะ 26 ตรงๆ เนาะ 26 ตรงๆ เพิ่นเข้าอยู่ค่ะ วันจันทร์ที่ผ่านมา นี่ก็เข้าไปคือกันค่ะ สองงวดติดเนาะ มาหลุดวันที่ 25 เนาะพี่น้อง สามงวดติด เอ้ย สองงวด เพราะว่าเพิ่นเป็นเด่นเน้นเจาะ เด่นเน้นเจาะมาติดอยู่นี่ บ่ได้เอาออกแท้ 25 นี่หลุดไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ไปตามใหม่เนาะ เอาใหม่มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อใหม่แล้ว เป็นวันศุกร์ จะบ่ศุกร์สมชื่ออยู่บ่เนาะพี่น้อง สมชื่อวันศุกร์ วันมีความสุขบ่ เอามาเบิ่งแนวทางใหม่ของตาบรรทัดค่ะ แนวทางใหม่เพิ่นให้มาแล้วเนาะ ให้มาแล้วเจ๊ตาก็ลงมือออกเลยเนาะค่ะ ของตาบรรทัดมาลุ้นกันต่อค่ะ มาลุ้นกันต่อ วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 5 กับ 8 ค่ะ 5 กับ 8 สองตัวหกหาง 54 53 52 85 84 83 เบิ้ลก็จะมี 55 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 584 583 852 สายวิ่งสายรูดพี่น้อง เพิ่นวงกลมเอาทั้งสอง เด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะ บ่มีรองเนาะ ของตาบรรทัดบ่มีรอง หกหางค่ะ หกหางเน้นมา 4 54 52 85 83 สามตัวสองหางค่ะ 583 852 ของตาบรรทัดนี่หกหาง ของเพิ่นจะมีอยู่ค่ะ จะมีคลิปอีกต่อไปที่เจ๊ตาก็จะได้ไปร่วมอันสรุปค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่นเนาะ ก็เบิ่งก็คือหลายหางอยู่เนาะพี่น้อง หกหางเนาะ แต่เพิ่นมีสูตรสรุปตัดมาอยู่ค่ะ เพิ่นตัดมาให้อยู่ เด่นเน้นเจาะ สามหางค่ะ 583 852 จะมีคลิปสรุปอยู่ค่ะ เด่นเน้นเจาะของตาบรรทัดเนาะ หลายหางอยู่ เอา พิจารณาเอาเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน พิจารณาเอาชอบตัวใดชอบของเซียนใดเนาะ เลขก็เป็นเพียงแนวทาง กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะที่เอามาวางทางช่องเนาะ แล้วก็เจ๊อุ๋ยนำ ที่เพิ่นเอาแนวทางมาวาง ทางช่อง คุณยายใจดีค่ะ คุณยายใจดีก็หลุดไปค่ะพี่น้อง หลุดไป คุณยายใจดี ให้มาสี่หางเนาะงวดนี้สองตัววิ่งรูด57ค่ะทอกันเด่น งวด วันที่25นี่ สี่หางเนาะ จับคู่บ่เข้า จับไม่ถูก มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นเนาะ เอาลืมให้เบิ่งประวัติตัวพี่น้องให้เบิ่งแหน่จักหน่อย เบิ่งจักหน่อยค่ะเพราะให้ความมั่นใจกับ FC มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะหลุดก็คือหลุดเข้าไปก็ ดีใจ ดีใจนำคันเพิ่นมี FC ตามเนาะค่ะคันแนวทางของเพิ่น คำนวณมาให้เจตาว่างเพิ่นก็อยากให้เขาคือกันล่ะค่ะพี่น้อง รุ่นกันคือกันเนาะให้กำลังแรงใจกันไปค่ะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามากดไลค์กดแชร์มาให้กำลังแรงใจช่องน้อยๆของเจตากราบขอบพระคุณหลายๆเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์ให้เนาะ ผู้ใหม่เพิ่นยังบ่ทันติดตามเพิ่นก็เข้ามาติดตามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาเบิ่งของคุณยายใจดีค่ะ วิ่งรูด4กับ6ค่ะ เด่นทอกันค่ะ4กับ6เด่นทอกันบ่มีร่อง สายวิ่งสายรูดพิจารณาเอาเนาะ ชอบก็จัด2ตัว6หางค่ะ4 6 4 5 4 3 6 7 6 8 6 9เบิ้ลก็จะมี44กับ66ค่ะ3ตัว3หาง4 6 8 6 4 5 4 4 6มื้อนี้เป็นวันที่27นะคะพี่น้องลุ้นกัน สองทุ่มครึ่ง ของคุณยายใจดี3หางค่ะ2ตัวเพิ่นเน้นมา46 45 68 3ตัวกับ2หาง4 6 8 6 4 5เอาไปพิจารณากัน ลุ้นกันต่อเนาะค่ะแคปหน้าจอไผจะไปกับคุณยายใจดีเนาะ ลุ้นกันต่อชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง พิจารณาเอา มักไผมักมัน ชอบไผชอบมันเนาะ เป็นเพียงแนวทาง เลขอะมีเข้ามีหลุด คันเลขบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีเนาะค่ะ ก็กราบขอบคุณขอบคุณคุณยายใจดีเนาะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงกับลาวพัฒนาค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอ แล้วก็เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชคเนาะ กลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ